พร้อมพร้อมในความมืด สวนผลไม้ปราจีนบุรีมีผลไม้เกือบเกือบเกือบแปลว่าอะไรเกือบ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  สวนผลไม้ <coughs> เสียงไม่ออกอะ สวนผลไม้ว้าวสวนผลไม้ปราจีนบุรีแบ่งขายเนื้อที่สองไร่ต่อหนึ่งแปลงตอนนี้มีทั้งหมดสามแปลงมีผลไม้เกือบทุกชนิดสนใจรีบๆเข้ามาดูมองเห็นวิวเขาอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะบรรยากาศยามเย็นเกือบมืดนะคะ <laughs> ไม่รู้ทุกท่านจะมองเห็นไหมแต่ว่าอยากจะพาชมนะคะด้วยฝนฟ้าอากาศที่ไม่เป็นใจซะเลยนะคะที่จะให้เราเนี่ยถ่ายรูปแบบภาพสวยๆดูดีๆนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทั้งหมดนี้โอเชื่ออยู่แล้วนะคะว่าทุกท่านต้องลงพื้นที่ชมของจริงนะคะซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ไม่เยอะเลยนะคะและออปชั่นดีมากๆใครสนใจต้องรีบแล้วก็ชมคลิปให้จบมีผลไม้เยอะมากๆเงาะแงะนะคะมังคงมังคุดทุลงทุเรียนเต็มไปหมดเลยทั้งสวนแต่ว่าตรงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดเลยคือหกไร่กับเจ็ดตารางวานะคะทางเจ้าของเนี่ยบอกว่าแบ่งขายแปลงละสองไร่ได้นะคะซึ่งตอนนี้กำลังยื่นแบ่งโฉนดอยู่พอดีเลยนะคะดังนั้นใครที่สนใจนะคะที่จะมาซื้อจะมาอยู่อาศัยเอาไว้เป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศหรือจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ดีมากๆเลยนะคะที่ดินตรงนี้คือแบ่งเป็นแปลงละสองไร่สองไร่แบ่งได้สามแปลงเพราะว่ารูปแปลงนั้นสวยมากๆนะคะด้านหน้าติดถนนยาวเลยความยาวประมาณนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะคะดังนั้นถ้าเราจะแบ่งเป็นสามแปลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นรูปแปลงที่ยังสวยอยู่ความลึกนะคะจากด้านหน้าถนนแปลงใหญ่เลยนะคะก็คือ สี่สิบแปดถึงหกสิบเอ็ด เมตรโดยประมาณนะคะรวมแล้วจะได้เนื้อที่ตามโฉนดคือหกไร่กับเจ็ดตารางวาแต่เจ้าของจะแบ่งขายแปลงละสองไร่นะคะซึ่งกำลังจะบ่งบอกว่าถ้าเราซื้อแค่สองไร่เราก็จะได้ รูปแปลงที่สวย แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกตำแหน่งแปลงที่ชอบตำแหน่งแปลงที่ใช่ก่อนนะคะมีอยู่สามแปลงผลไม้มากน้อยแต่ละตำแหน่งแตกต่างกันนะคะดังนั้นใครที่สนใจต้องรีบลงพื้นที่มาชมเลยนะคะที่ดินทั้งสามแปลงนะคะโอเรียกว่าสามแปลงเลยแล้วกันเนาะเนื้อที่สองไร่เจ้าของขายถูกมากๆเลยนะคะขายเพียงในราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทเท่านั้นเองนะคะตกตารางวาละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลยพูดง่ายๆจ่ายเพียงราคาเดียวจบทุกอย่างเลยค่ะที่ดินตรงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีการเดินทางนั้นสะดวกสบายมากๆเลยห่างจากถนนหมายเลขนะคะสองศูนย์สองศูนย์เนี่ยเพียงแค่สองร้อยเมตรเองเนี่ยถนนลาดยางอยู่ใกล้มากๆเลยไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเราเรียบร้อยแล้วส่วนประปานั้นมีหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าโอไม่เห็นมิเตอร์นะคะแต่ที่แน่ๆในสวนแห่งนี้ได้มีการเดินระบบน้ำไว้ทั้งสวนเรียบร้อยเพื่อแจกจ่ายให้กับต้นไม้ที่มีอยู่บนที่ดินแปลงนี้นะคะหรือว่าที่ดินแปลงนี้เราจะนับจากถนนสุวรรณศรถนนหมายเลขสามสิบสามถนนเก่าเนี่ยห่างกันเพียงแค่สองกิโลเองถือว่าการเดินทางสะดวกสบายมากใกล้ตลาดนะคะอยู่ในชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะส่วนใหญ่แล้วอาชีพของคนพื้นเมืองแถวนี้นะคะทำต้นไม้ล้อมขายนั่นเองนะคะอย่างเช่นแปลงด้านหน้าฝั่งตรงข้ามของเรานะคะปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากๆเลยโอ้คิดว่าน่าจะเป็นไม้ล้อมขายนั่นเองนะคะที่ดินทั้งสามแปลงตรงนี้นะคะหันหน้าไปทางทิศใต้เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปชมนะลักษณะแต่ละแปลงว่าเป็นยังไงเนาะแน่ๆเลยคือว่าเราแบ่งแปลงละสองไร่สองไร่ก็คือจะตกราคาสองล้านสองล้านบาทจะมีอยู่แปลงหนึ่งที่มากกว่าสองล้านนิดหน่อยนะคะแต่ทั้งหมดนี้นะคะเป็นที่ดินที่วิวสวยมากๆนะคะถ้าเราจะยกบ้านสูงขึ้นมาเราจะมองเห็นวิวเขารอบสามร้อยหกสิบองศาเลยไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้กันก่อนนะเป็นยังไง คุณกำลังรับชมคลิปวิดีโอของมาดามโอและทีมงานอยู่ใช่ไหมคะถ้าใช่ขอกำลังใจจากทุกๆท่านหน่อยค่ะเพียงแค่กดไลค์กดติดตามกด subscribe เมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้รับรู้ก่อนใครๆไงคะ กดเลย กดสิ กดยังอ่ะกดหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวโอพาชมแบบเร็วๆเลยนะบรรยากาศตอนนี้นะบอกได้เลยว่าโอ้โหแบบสุดฟินเลยค่ะทุกคนเปรียบเสมือนนะคะเราเนี่ยมาท่องเที่ยวเชิงเขามาท่องเที่ยวอยู่กับท่ามกลางธรรมชาตินะคะทุกท่านค่ะนี่คือถนนสาธารณะที่ห่างจากถนนหมายเลขสองศูนย์สองศูนย์นะคะเพียงแค่สองร้อยเมตรนะคะเข้าซอยมาประมาณนี้นะคะนี่เลยมองเห็นวิวเขา มองเห็นวิวเขาไหมคะทุกคนเห็นไหมนี่เลย จริงๆแล้วนะคะเราเนี่ยอยู่เตี้ยกว่าต้นไม้เลยมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่วิวเขาที่นี่สามร้อยหกสิบองศาแล้วอากาศดีมากๆเลยเจ้าของเนี่ยปลูกต้นไม้ไว้บนพื้นที่ทั้งหมดนะคะ หกไร่กับเจ็ดตารางวาเนี่ยเต็มเลยนี่ มีกล้วยส้มโอทุเรียนขนุน มะพร้าวเงาะมังคุดเยอะไปหมดเลยนะคะนี่เห็นไหม แต่ว่าเนื้อที่ทั้งหมดนี้นะคะโอ้เข้าใจว่าลูกค้าบางท่านนะคะมีความต้องการไม่เยอะนะคะนิดเดียว ก็เลยแบ่งขายแปลงละสองไร่นะคะ ให้ชมบรรยากาศก่อน ฝั่งตรงข้ามที่ดินของเรานะคะก็จะเป็นสวนไม้ล้อมนะคะมีผลไม้มีไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกเพื่อล้อมขายนี่เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ อาชีพนะคะส่วนใหญ่คนพื้นเมืองที่นี่ก็จะเป็นอาชีพ ขายพันไม้นะคะนี่เห็นไหม ตอนนี้นะคะโออยากจะบอกว่า เริ่มจะมืดแล้วนะคะ เราอาจจะมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะชิโบชิเบนะคะบรรยายให้ชมไปเรื่อยๆสักประมาณหนึ่งที่พอจะจับใจความได้ว่าที่ดินแปลงนี้เราขายทั้งหมดมี สามแปลงนะคะซึ่งมีผลไม้ที่โอบอกไปทั้งหมดเลยนี่ พร้อมเก็บทุกต้นแล้วนะคะ นี่ แต่ละต้นให้ผลผลิตแบบมหาศาลเลยนะคะมีทุเรียนมีมะยงชิดนะคะมีมังคุดมีชมพู่เต็มไปหมดเลยนะคะนี่เห็นไหม ตอนนี้โออยากจะบอกว่าถ้าใครที่มาจองก่อนนะมีสิทธิ์เลือกตำแหน่งแปลงที่ชอบตำแหน่งแปลงที่ใช่ก่อนนะคะโออยากให้คนที่แบบว่าอยากได้จริงๆรีบๆลงพื้นที่มาชมเลยนะคะนี่เห็นไหม มีบ่อน้ำอยู่ในที่ดินนะคะทุกท่านที่ซื้อที่ดินนะคะหนึ่งแปลงสองไร่เนี่ยเราก็จะได้บ่อน้ำเป็นหนึ่งบ่อเพราะว่าตอนนี้ในเนื้อที่หกไร่เนี่ยขุดบ่อไว้ สามบ่อนะคะ ในที่ดินของเราได้มีการดึงไฟฟ้าเข้ามาใช้แล้วนะคะนี่น่าจะเป็นไฟเกษตรนะคะเท่าที่ดู มีต้นกระท้อนด้วยนะคะมีที่พักนะคะกลางสวนตรงนี้นะคะบ่อน้ำมีปลาเยอะมากเลยนะทำไมถึงรู้ว่ามีปลาเยอะล่ะคะ madamoh ก็เห็นปลามันว่ายอยู่บนผิวน้ำเต็มไปหมด เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนเห็นไหม นี่คือต้นมะม่วงนะคะโซนนี้ดงมะม่วงมีอยู่หลายต้น มีกระท้อนนะคะกระท้อนปุยฝ้ายก็ต้นใหญ่ๆเช่นกันนะคะตรงนี้ความลึกเนี่ยลึกจากถนนสาธารณะด้านหน้าเข้ามาก็จะประมาณนะคะ สี่สิบแปดถึงหกสิบ เมตรโดยประมาณนะคะนี่ เต็มไปด้วยต้นไม้และบรรยากาศดีมากทุกท่านค่ะสังเกตแล้วก็ตั้งใจฟังนะ จะมีเสียงจิ้งหรีดเสียงกบเสียงเขียดนะคะร้องเพลงให้เราฟังอยู่ใครที่ซื้อที่ดินอยู่แบบนี้นะคะถือว่าเราได้อยู่กับธรรมชาติบำบัดธรรมชาตินี่คือของแท้เลยนะ นี่คือมะพร้าวนะคะ มะพร้าวน้ำหอมหรือไม่หอมอันนี้ชักจะไม่แน่ใจนะคะเพราะวันนี้ไม่เห็นลูกเลย ส่วนพื้นดินตรงนี้เราไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นพื้นดินที่สูงเท่ากับถนนเลยนะคะตรงนี้นะคะพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะคะที่ดินของเราทั้งสามแปลงจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยเป็นสวนผลไม้ที่สมบูรณ์แบบจริงๆเลยนะคะเจ้าของได้มีการวางระบบน้ำไว้ทั้งสวนเรียบร้อยนะคะถ้าปกติไม่ใช่หน้าผลไม้ก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะเพราะว่า ทุกต้นโตหมดแล้วนะคะนี่ ดูสิ เยอะไปหมดเลย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูของจริงเลยเนาะนี่เห็นไหม สมบูรณ์แบบมากเลยนะตรงนี้ลักษณะคือคล้ายๆอยู่เชิงเขา มีบ่อปลา มีต้นทุเรียนมีต้นส้มโอนะคะ ส้มโอก็มีเยอะค่ะทุกคน บ่อน้ำมีอยู่ประมาณสามบ่อนะคะภายในที่ดินแปลงนี้ บรรยากาศดีน่าอยู่มากเลยกล้วยไม่ต้องพูดถึงมีเยอะมากนะคะ นี่นี่ก็บ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง มะพร้าวนะคะ อุ้ยมาตรงนี้มะนาวมีหลากหลายสายพันธุ์ นี่เงาะก็ยังมีอีกต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะภาพเราจะเบลอๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม ชาวบ้านใกล้เคียงนะคะน่าจะสุมไฟก็เลยทำให้ควันเนี่ยลอยเต็มตรงนี้เลยนะคะนี่ อาจจะไล่ยุงหรือเปล่าหรือว่าคือเผาหญ้านะคะ แต่ที่แน่ๆสวนตรงนี้น่าอยู่มากเลยนะคะทุกคนรีบมาดูเลยมีผลไม้เกือบทุกชนิดเดินทางเข้าออกสะดวกสบายไร่ละหนึ่งล้านบาทเองนะคะมีผลไม้เยอะมากนะคะโดยเฉพาะทุเรียนต้นใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยลองกองก็พร้อมเก็บผลผลิตหลายต้นแล้วเนี่ยเดินไปทางไหนก็ต้นไม้ทั้งนั้นเลยดูสิคะ นี่ ตอนนี้นะคะเจ้าของกำลังแบ่งแนวเขตนะคะ ให้ชัดเจนนะคะจากเดิมหกไร่เจ็ดตารางวาให้มาเป็นสองไร่สองไร่สองไร่เจ็ดตารางวานะคะทั้งหมดเลยนี้ ควันลอยเต็มไปหมดเลยค่ะอาจจะทำให้ภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะคะนั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือเราขายถูกมากๆและผลไม้เกือบทุกชนิดเลยนะคะ โอเคเลยค่ะถ้าใดสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะโดยเฉพาะท้ายๆที่นะจะมีต้นทุเรียนที่แบบว่าใหญ่สูงเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยเห็นไหมนี่ การพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยเห็นไหมคะนี่คือดงกล้วย พิกัดที่นี่อยู่ที่ตำบลดงขี้เหล็กนะคะอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกค่ะ ต้นงอนี่เยอะมากเลยนะอุ้ยนี่เดินไปทางไหนก็เต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะท้ายๆเนี่ยเยอะมาก เนื้อที่สองไร่นะคะราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทตกตารางวาละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะแนวเขตตอนนี้คือชัดเจนอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเราจะแบ่งสองไร่สองไร่ก็ รอนะคะโฉนดออกมาแล้วก็โอนได้เลยนะเจ้าของใจดีมากๆนะคะน่ารักมากๆนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้โอเดินมาข้างเคียงนะโอให้ดูนิดนึงก่อนไหนๆมาแล้วก็ขอเผือกเรื่องข้างบ้านนิดนึงนะคะ นี่ เรื่องป้าข้างบ้านนะคะมีจริงนี่เลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสวน ไม้ หูกระจงนะคะนี่เห็นไหมเขาปลูกไว้ขายนะคะซึ่งก็จะเป็นถนนลูกรังนะคะสาธารณะเข้าไปถึงนู่นนะด้านในยังมีเพื่อนบ้านอยู่อีกนะคะ ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมแบบนี้ราคาแบบนี้นานๆจะหลุดเข้ามาแปลงละหนึ่งล้านบาทเท่านั้นเองมองเห็นวิวเขาล้อมนะคะมีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังก็จะประมาณตามนี้เลยจ้า โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย คือถ้าอะไรไม่รู้นะ สนใจรีบโทรมาเลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะมีอยู่แค่สามแปลงหมดแล้วหมดเลยนะใครมาก่อนมีสิทธิ์เลือกตำแหน่งแปลงที่ชอบแปลงที่ใช่ก่อนนะคะขอย้ำนะราคาไร่ละหนึ่งล้านบาทเท่านั้นเองเจ้าของรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยลาไปก่อนค่ะ